เอ้ยมีคูณ50เอาให้ได้คูณ50เว้ยเอาโอ้โห ต่อไข่ อุ้ยมาจากคูณ50ปัง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Supermarket Spree นะก็จะเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานในค่าย PG นะจ๊ะมาดูกันว่าหน้าเกมมันจะเป็นแบบไหนนะ วันนี้ดูทุนที่เรามีมา863บาทเจ๊สวยจะ bet มันที่32บาทนะจ๊ะ bet เยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าเกมนี้เวลาแตกมันแจกเยอะจริงๆนะจ๊ะ เกมมันก็ง่ายๆให้มันเหมือนกัน8ตัวเนาะมันก็จะได้นะ อาจจะลานตานิดนึงแต่ว่าเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็จะชินนะจ๊ะอันนี้เจ๊สวยก็เพิ่งได้เริ่มเล่นไม่นานเท่าไหร่รู้สึกว่าเกมมันน่ารักดีก็เลยลองมาเล่นแล้วอัดคลิปให้เพื่อนดูดีกว่าเนาะ ดูซิมันจะให้เราไหมเวลามันเร็วมันไปเร็วมากนะเกมนี้ไปเร็วแต่พอเวลามันมามันก็มาเร็วไม่ต่างกันนะจ๊ะแล้วมันก็จะมีตัวคูณช่วยด้วยเด้ออีตาก้า scatter 3ตัวเนาะมันก็จะเข้า free game ให้ คล้ายๆลักษณะคล้ายๆเกมทั่วไปนะจ๊ะในสำหรับตัว scatter เนาะ มาไข่จะได้น้อยสุดเลยนะจ๊ะ12 บาทอ้าวขนมปังไหลมา อ้าวขาวหมูอ้าวมีตัวคูณมาแล้วจ้าไปสิคูณ6นะเนี่ย เห็นไหมบอกแล้วว่าเวลามันแจกมันมาคูณเท่าไหร่คูณ8อ้าวพันเลยเว้ยบอกแล้วว่าเวลามันแจกมันแจกแบบตูมตามมาก1,702 บาทนะสำหรับคูณ8เมื่อตะกี้ของเราแล้วก็โอ้โหเจอช็อต combo รัวด้วยมาได้จังหวะมากในตัวคูณ บางทีกดนานก็ไม่เข้านะจ๊ะ ได้ไปคูณ4มีตัวคูณช่วยก็ดีแบบนี้นะจ๊ะเบิ้ลไปเลยจ้า คูณ2ไปค่ะ แอปเปิลองุ่น แอปเปิลพูดเลยว่าเกมนี้บางทีเจ๊สวยก็ต้องนั่งนับนะเฮ้ยมันไม่ครบจริงเหรอวะ <laughs> รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันดูเยอะๆทำไมมันไม่ถึง8ตัววะซึ่งมันก็ไม่ถึงจริงๆอะนะอ้าวตะกร้า ตะกร้าจะเข้าไหม ซื้อเคเทอร์ขออีกตัว หยุดแล้วเอ้ย free game เข้าแล้วจ้า อ้าวมาลุ้น free game กันนะ ได้10ครั้งนะจ๊ะมีตัวคูณให้เหมือนเดิมแต่คูณได้สูงสุดถึง50เลยนะ อุ้ยกุ้งกับกล้วยคูณ5ด้วยซ้ำมาฟรึบ เท่าไร624เอาอย่าบอกว่าแจกช็อตเดียว โอ้ตัวคูณได้เยอะนะเนี่ยคูณ5อีกแล้วจ้า มาโอไหลลงแต่คูณ5เว้ย ดูทั้งหมด free game 776 บาทก็ถือว่าแจกไม่เยอะเนาะสำหรับ bet นะ32 บาทไม่เป็นไรจ้ะกดไปต่อเพราะยังไงเราก็มีกำไรเกมนี้บอกเราว่าเวลาแจกแจกเยอะจริง เอาจะเข้าอีกไหมล่ะจะเข้าอีกไหมล่ะ ต่อให้ไหมล่ะขอตะกร้าตะกร้า ตะกร้า อุ้ยไม่มี โอ้ยลุ้นนึกว่ามันจะเข้าต่อให้ไม่นะจ๊ะ ไปโอ้ยเต็มเต็มเอาไหลสิเอามีคูณ4มาด้วยโอ้โหไปสิจ้าเอาไปอีกบวกไป236ตะกร้าจะมีให้อีกไหม โอ้ไม่มี เอ้ยลุ้น ลุ้นให้มันเข้าฟรีเกม สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าเจ๊สวยเล่นเว็บไซต์ไหนนะจ๊ะสามารถ add ไลน์เข้ามาถามกันได้เอ้าเข้าแล้วเอ้ยเข้ามาแล้ว free game รอบที่2จ้า10ครั้งนะ เอ้ยมีคูณ50เอาให้ได้คูณ50เว้ยเอาโอ้ ต่อใคร อุ้ยมาจากคูณ50ปัง ให้มันได้แบบนี้เป็น free game ที่ปังมาก ได้ก็ตัวคูณ50ด้วยนะโอ้โห เท่าไหร่หมุนขึ้นไป6,640 บาทโอ้โหสำหรับคูณ50ของเรามันเลิศจริงๆนะจ๊ะเพื่อนๆเมื่อกี้ยังพูดไม่จบว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเจ๊สวยเล่นเว็บไซต์อะไร add ไลน์เข้ามาถามได้เลยนะจ๊ะ บางทีบางช่วงเว็บเขาก็จะมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆนะสามารถติดตามโปรโมชั่นเว็บเขาได้ด้วยนะเว็บนี้แจกโปรโมชั่นบ่อยอยู่เด้อเอามาอุ้ยอะไรอีกสิจ๊ะตัวมีคูณ5อีกแล้ว เอาไปคูณ5ทำงานไปจ้า824 บาทโอ้โหปังมากวันนี้เล่นเกมนี้ปังมากเพื่อนๆลองเล่นกันได้นะจะเล่นได้อย่างไรบอกด้วยเคยได้คูณสูงสุดเท่าไหร่ซึ่งเจ๊สวยได้คูณเยอะสุดเลยจ้ะ50เอ้ย มีใครให้มากกว่านี้ไหมมีใครบอกว่าเข้า52 ครั้งอะไรอย่างนี้มีไหมคอมเมนต์บอกกันได้นะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะจ๊ะมาดู10 ครั้งของเรา 7,576 บาทโอ้ปังสุดๆค่ะ ทั้งหมดดูซิว่าได้เท่าไหร่ 9,911 บาทพอก่อนเด้อได้เยอะขนาดนี้ไม่พอจะได้อย่างไรเนาะไม่พอก็บ้าแล้วนะถ้าไงเจ๊สวยก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ